เท่าไหร่คะ
30ค่ะ
ทำอะไรอ่ะ
กินดีๆดิ กินดีๆลูกเฮ้ย
เอาเสียลงมาไหมน้ำมันน้ำมันเสียขาเพียน
กินดีๆเดี๋ยวแก้วแตกลูก
ขวดนมขวดนี้นะ กูก็สลึมสลือเทมันปีนเกลียวขวดนี้มันชอบปีนเกลียวนี่ตื่นตั้งแต่ตี 5นมหกของอะไรอย่างเงี้ย นมเต็มหัวอยู่พ่อคอยว่าหัวเหนียวหวีกับว่าออกเอ้า นี่น่าเพียนอย่างอย่างหัวแล้วคือเสากันเลยเนาะ
โอ้ หมู
ดึงหัวมาเหนียวตึง
เอากันไกรตัดออกเพื่อข่อย
ร้อน
ร้านนะนะ
จ้าเอาก็ออกนะ
โอเคหายร้อนแล้ว
อ้าวใครลงมา
ไปนะนี่นี่
ฝั่งนี้
ตื่นแต่เช้าเลยเหรอเนี่ย
เพราะว่าตั้งใจเตือนดอกยาเฮ็ดให้เตือน ยาอาบน้ำให้ตัวนอนถ้าตัวลูกมานอนที่นอนข้างล่างกับนอนข้างบนแล้วมึงนั่งมองเลย
เอาอ้ำอ้ำอ้ำ หยิบหยิบกินเลย
ร้อน
ฮะ
ฮะ
มั่วไม่ร้อน
นี่เด้เรื่องเขารอด
ไม่ร้อนอ้ำเลยอ้ำเลย ให้ป้าดูดิโอ้โห
อยากไปเบิร์ดมาได้ มาอึด
น้องเอาช้อนจับดิลูก
ใส่ไข่ไหม
ไม่ใส่ครับใส่หมูอย่างเดียวนะ
อะไรอ่ะ ลืมอะไร โอ้ยเนาข้าลงจะมาให้เมียกิน หมูสับอย่างเดียวนี่ใส่ผักใส่ขิงอะไรไหมคะ
อ๋อเอาอะไรจ๊ะ
โจ๊กเหรอ ใส่ผักอย่างเดียว
กินหน่อยดิเคี้ยวด้วยเคี้ยวด้วยนะคะเก่งมากเคี้ยวก่อนดิลูก อย่าเอามือไปจับดิไม่เอาช้อนอะยัดทำไมเรา ฮะ ยัดทำไม
อาบา บ
เออเบื้องแน่ล่ะก๋วยเตี๋ยว
โอ้ถูกหนึ่งไม่กลับ
ก๋วยเตี๋ยวไปกินตั้งเช้าดิ
เดี๋ยวตี้มารับนี่ใช่ไหม
ไปแล้วเหรอ
ใส่ได้นะจ๊ะ
มานะกลับไปแล้วนะ เดี๋ยวตอนเย็นมาหารู้ปะ อยู่กับแม่ก่อนแม่อยู่นี่ไง
เอามาใส่ถุงก่อนบอกว่าให้เขาใส่ถุงก่อน
แม่อยู่นี่ไง
ขึ้นรถรถ เอาแบบเป็นหาถุง เราหาถุงไข่อยู่ เราเอาขึ้นรถ
เดี๋ยวดี
เออขึ้นไม่รอดขอบคุณหลาย เขาหาถุงมาใส่ไข่อยู่ ๆเป็นยังดอกเสื้อ อันเสื้อโนตันเป็นพันก็มาใส่ถุงไข่ดอกอันนี้อะไรใส่ถุงกันละ
ไปนั่งกินข้าวไปจันดีๆก่อนเร็วๆไป นี่ กินข้าวไปจันกันนะคะ อึ๊บนั่งลงดีๆอึ๊บเออกินข้าวดีๆกินข้าวดีๆเคี้ยวเคี้ยวอย่าอม
ทำกินได้นะ
อย่าอมเคี้ยวเอ้ย
เอา